สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง Channel ครับผมมา มื้อนี้ก็มาอยู่กับ Ambzabb ของเฮาเนาะครับเนาะมาอยู่กับเกม เห็น เอฟ ซี เคยขอมาอยู่เด้ครับ มื้อนี้จัดให้หนักๆเลยครับผมมา การเดินทางสู่ความมั่งคั่งครับผม มาเบิ่งครับผมสิมั่งมีบ่อืมเนาะ จักหน่อยจักหน่อยไข่พี่จีเฮาครับผม มา จัดเลยแล้วกันครับผมขอขยับเบ็ดก่อนครับผม มา จัดโทใดดีเอ้า จัดไปเบ็ดสามสิบเบาๆพอครับผมมันเบามองใดวะ มา ครั้งแรกเว้าไปครั้งที่สองเป็นจังใดร้อยยี่สิบ เอ้าอีกยี่สิบบาท โอ้สิมาเลยบ่มาก็มามา มาทายุทายุทายุ โอ้ยนอสามสิบบาท ไป เดี๋ยวต้องเจอสูตรครับผมเดี๋ยวต้องเจอสูตรกดย่ำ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 ครับผมเออตรงสามครับผมไป ไป เจอสูตรครับผมเจอลูกสูตรบังนี่ละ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  จำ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 เข้าไปครับผมจำคือข้าวเหนียวจิ้ม ปลาร้าบองนี่เออสี่ร้อยดอกนี่เอา มาเลี้ยวสามหา สามหาจังใด มา มาบ่เออสี่สิบสามบาทไป อืมอืม เว้ารัวรัวเลยจ้าเออไป ไปเออ เออ โอ้ มา มา เป็นไดร้อยหนึ่ง มา มา มาบ่สี่สิบสามไป ไปโตครับผมเออร้อยสิบบาทไป ไปโตเออสามสิบบาทตามสูตรครับผมมาบ่มาบ่ ตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นเรียบร้อยครับผมโอ้โห มาเร็วมาเร็วมาจนได้ครับผม โอ้โห สั่งได้เพราะเป็นอาหารตามสั่งเพราะเป็นก๋วยเตี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปเอา มามาเบิ่งครับผมมือนี้ผมสิจัดให้นัก จริงบ่ตามที่ผมเว้าบ่มาไป โอ้สวยงามครับผมเก้าสิบบาทมา โอ้อีกแล้วบวกอีกแล้วมา ไป บวกเตี้ยหลอดนี่แหละครับอืม เนาะบ่เตียให้เลยเออมาแล้วตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งแล้วเออ ไปแล้วเรียบร้อยบวกรอบหมุนอีกมาบักลิงมา อืมไป เอาบักลิงแจกเนี่ยโอ้ยังบ่ทันหอดตายังบ่ถึงคิวอ๋อ มา มา จังหวะนี้ต้องเต็มหลอดแล้ว ต้องเต็มหลอดแล้วอืมบวกไปร้อยหกสิบไป เอามาเนี่ยเมีย มา เออมา อืมบ่มาวะบ่แตก บ่มีตัวไปตัวมาบักลิงเปลียงล่างเออบักลิงทองคำ มา โอ้ยนอบังนี้บังนี้เป็นไดสองร้อยสิบแปดบาท เอาอย่าไหลยาวอย่าไหลยาวอย่าไหลยาวเกมมันสีบากอืมโอ้บักหมูบักหมูบักหมูสิเกิดบ่มา มาเบิ่งนี่เออสี่สิบเจ็ดบาท โอ้ยบักหมูยาวเป็นเทียบเลยวะ ยังบ่ฮอดคิวซื่อๆนะ เอา รวมรางวัลทั้งหมดครับผม ห้าร้อยสามสิบห้าบาท เบาถือว่าเบาเด้อครับเด้อ แต่บ่เป็นหยังครับผมไปต่อครับผมเอาตามสูตรเลยครับผมกดย่ำย่ำมันสิมาอีกบ่มา มันสิมาอีกบ่ไป ไป เอา หกสิบบาทไป อืมเจ็บคอเบิดแล้วครับผมเอาร้อยหนึ่ง มา เมื่อใดมันสิฮอดจากเทียมา อีกที่อีกที่ขออีกที่เดียว อีกที่เดียวเรียบร้อยครับผมโอ้โห เป็นจังใด free spin ต่อช็อตครับผมมันเป็นแบบนี้จังซี่จังซี่มา มาพร้อมรุ่นต่อยังไป รอบนี้สิได้เท่าใดมา ขอวัดดวงอีกจักรอบแน่มา เข้าดีอีหลีครับผมมือนี่ มา แต่แตกบ่แตกก็อีกเรื่องหนึ่งเด้อครับเด้อ อย่าว่ากันเด้อครับ <laughs> เนาะผมบังคับมันบ่ได้จริงๆครับผม <laughs> มา เรียบร้อยเออเจ็ดสิบแปดบาทยังเบาอยู่ครับผมใจเย็นๆครับผม อย่าวู่วามเนาะครับเนาะไป เรียบร้อยบวกเออสิเต็มหลอดแล้วบักลิง มา เอา รอบนี้ได้เท่าใด สองร้อยสิบห้าบาทไป เอาเต็มหลอดแล้วบักลิงแปลงร่างละบาทเทียนี่มา มาบักลิงทองคำ เออมาบวกหมูพร้อม สิเต็มหลอดแล้วพี่น้องมา เออเรียบร้อยครับผมรางวัลก้อนโตครับพี่น้องมาบวกเท่าใด หกร้อยห้าสิบเอ็ดบาทเอาพอทุนครับผม เอาไป ทุนบ่ได้ก็ต้องทุนล่ะครับอืมเนาะไป จังไดคิว ไอ้เรียบร้อยอืมสามสิบห้าเบาเกิน มาบักลิงแจกแน่แจกแน่โอ้บ่แจกว่ะ เรียบร้อยเต็มหลอดแล้วบักหมูแปลงร่างเมีย บักหมูทองคำเออเรียบร้อยบวก รอบหมุนอีกสองรอบ ตัวสุดท้ายบ่แน่ใจมันสิแตกให้บ่มันเหลือ หน่อยรอบเกินมา โอ้แจกเนี้ยแจกเนี้ยสูแจกเนี้ยสูแจกเนี้ยสู เรียบร้อยสามร้อยห้าสิบสามบาทไป อีกทีเต็มนากันไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สี่ร้อยห้าสิบสอง แจกเนี้ยแจกเนี้ยบด แจกบ่ แจกบ่ล่ะรางวัลกวนตัวอีกหนึ่งทีไปครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยเออสำบายเฮกันเลยทีเดียว หนึ่งพันสี่สิบสี่บาทครับผมจังหวะนี้ รวมรางวัลทั้งหมดได้ไปสองพันแปดร้อยเก้า สิบแปดบาทครับผมโอ้โห ปาดก็สิเอาซ้ำนี่ท่านตัว มันก็บวกมาหลายแล้วเด้นี่เนาะ ทุนแค่บ่กี่บาทเอ้าสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอครับผมก็อย่าลืมครับผม Ambzabb เนาะครับ เนาะครับเนาะเออ Ambzabb ครับผมแซบอีหลีครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจอง channel นำเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนละครับผม